ก็ <coughs> สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ การรีวิวนักเตะตัวแรกของช่องนะครับ เป็นแพทริก Vieira นะครับกัปตันทีมของอาร์เซนอลนะครับ ผู้ชูถ้วย อาร์เซนอลยุคไร้พ่ายนะฮะ ก็เรามาดูราคานักเตะก่อนเลยนะ ก็ Vieira โอ้โห 22,000 ล้านฮะ ก็พอจับต้องได้นะ รู้สึกจำได้ว่าตอนเข้าใหม่ๆ 6-7 หมื่นเลยหรือเปล่า มีช่วงหนึ่งขึ้นไป 40,000 นะฮะ แล้วตอนนี้ก็ลงมาเหลือ 20,000 กว่าแล้ว แต่ FP มาด้วย 26 คือเยอะมากนะ ถ้าเทียบกับไอคอนตัวอื่นใช่ไหม ถ้าแบบพวกกลางรับอะไรเงี้ย คลาสไอคอน ลืมกับ Vieira คือแบบถ้าพวกกลางรับเปอร์ตีใช้ดีนะ FP 24 เอง แต่ Vieira 26 เลยอะ แบบเยอะมากเลยนะ เท่าบักโจ้ เกือบเท่าซีดานนะ Vieira ก็ไปลองเทียบ stat กับ ปีรองเขาแล้วนะครับ ที่ไม่รวมไอคอน เป็น MC นะ คืออันนี้เขาเก่งมาทุกปีนะ ตั้งแต่เกมเปิด NHD ก็เก่งนะ TT ก็เก่งมากเลยนะ ตอนเข้าใหม่ๆฮอตเก่ง คือแบบเก่งมาตลอดนะ ก็ลองเทียบกันระหว่างไอคอนกับ MC นะ เพราะเพิ่งเข้าใหม่มา MC ก็โอ้โห ต่างกันขนาดนี้ ลอง MC บวก5กันนะ MC บวก5ก็ยังเทียบไม่ได้ดีครับ คือ ไอคอนกินขาดหมดแล้ว KOI ก็น่าจะแบบกินขาดหมดนะ เพราะผมไม่เคยลอง MC ไม่รู้ความต่างเหมือนกัน แต่ไอคอนมันดีแล้ว ก็น้ำหนักส่วนสูงนะครับ 192 กับ 82 นะ คือค่อนข้างใหญ่เลยครับ แต่รูปร่างผอมนะ แต่เอาจริงๆเล่นในเกมก็แบบ มันก็ไม่ผอมนะ มันก็ชนปิวหมด แต่เท้าขวา 5 เท้าซ้าย 3 นะ คือถ้าแบบซ้ายเยอะกว่านี้ 1 กลายเป็น 4 อะไรเงี้ย มันจะดีมากเลยนะ แต่แค่3ก็พอแล้ว เพราะมันแบบยังไงก็กลางรับอะเนาะ ก็นิสัยนะ มาที่ โอ้โห ชอบเสียงกรรมการนะ มีอยู่ทำไมไม่รู้นะ แล้วก็ long passer กับ power header นะ สองอันนี้มีประโยชน์มากนะ ส่งไกลแม่นยำกับ หม่งดีนะ หม่งแรง ลูกแบบเวลาบอลลอยมา หม่งเคลียร์ หม่งทำประตูเนี้ย ทำได้ดีมากเลยนะครับ ส่วน skill มา 3 ดาวนะ ก็ถ้าเอาไปเล่นกลางเราก็ไม่น่ามีผลนะ ยกเว้นแบบคนชอบใช้ skill นะ 3 ดาวจะเล่นยากนิดนึงนะ ก็เท่านี้เราลองมาดูทีมที่ผมจับเขาไปเล่นเลยนะ ก็อยู่ในฟูลเชลซีนะแต่เปิดได้ Vieira มาก็รีวิวสักหน่อยนะผมจับเขามาเล่นกลางรับยกซ้ายนะฮะ ยืนคู่กุลิต ทีทีนะ ก็ทำหน้าที่ได้ดีฮะใส่เขาเป็นกัปตันด้วยฮะเพราะเขามี skill leadership เป็นพลังแฝงนะแล้วก็ลองดูแท็กติกนักเตะฮะ คือผมก็ ปรับให้เขาแบบ ไม่ดันสูงฮะเพราะแบบอยากให้เขาคอยทำลายเกมถูกนะแต่เขาก็เติมอยู่ดีนะคือยังไงเกมนี้ AI มันก็เติมให้อยู่แล้วนะแต่เติมไปก็ยิงไกลได้นะยิงไกลได้ดีนะครับ ก็ทำได้ดีอะ ก็ ถ้าสมมุติแบบ จับเขาไปยืนเล่นขวาอะไรเงี้ยแล้วแบบให้ส่งไปเรื่อยๆแล้วก็ยิงตุ้ม ฝั่งแบบมุมบักๆของสนามเข้าขวา โอกาสเข้าสูงเลยนะเขาแบบ ยิงดีนะ ก็เรามาลอง ดูไฮไลท์กันเลยนะครับ เอ๊ะแป๊บนึงผมลืมแท็กติกทีม ผมลองเปิดแท็กติกทีมคือผมใช้แท็กติกนี้ตลอดเลยครับ ไม่ได้เปลี่ยนมาสักพักแล้วผมชอบ ก็ค่อยๆเคาะค่อยๆเคาะแล้วก็ยิงไกล ส่งในทะลุช่องได้หมดเลยนะแท็กติกนี้ลองเอาไปปรับใช้ได้นะ ก็เข้าไปดูไฮไลท์กันเลยครับ
ก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับไฮไลท์แพทริก Vieira นะฮะกัปตันทีม ของอาร์เซนอลนะครับ ที่เป็นเวอร์ชันไอคอนนะครับ ก็ผมคิดว่าแพทริก Vieira จากการลองเล่นมาหลาย ๆ เกมใน rank 1-1 นะฮะ ผมคิดว่าเขาทำได้ดีใน ทุก ๆ อย่างครับ เป็นกลางรับที่แบบสมบูรณ์แบบมากเลยฮะ ทั้งการเติมเกมยิงไกลส่งบอล แย่งบอลแย่งโหม่งขึ้นโหม่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ เรื่องแย่งบอลเนี่ยคือถ้าแบบโดนถึงตัวคู่แข่งนะฮะยังไงก็ถ้าสมมติจังหวะ 50-50 คือได้บอลเกือบ 100% เลยฮะ แล้วก็ <coughs> ช็อตที่แบบ มุมได้เปรียบนี่คือได้ชัวร์ฮะเพราะเขาแบบตัวใหญ่มากแล้วเข้าบอลแม่นสุดๆฮะ แล้วก็ถ้าเรื่องเกมรุกเนี่ยฮะคือ เขาชอบแบบค่อยๆเติมค่อยๆเติมขึ้นไปนะฮะพอถึงหน้ากรอบเขตโทษก็แบบ หวังผลได้นะฮะในเรื่องลูกยิงไกลยิงพุ่งดีมากฮะแล้วก็ถึงน้ำหนักจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่แต่มันก็เข้าฮะเพราะว่าแบบอาจจะเป็นเพราะแบบไอคอนด้วยฮะ ก็ดูอย่าง เดี๋ยวรอดูไฮไลท์ช็อตนี้นะฮะ เขาจิ้มเนี่ยฮะโคตรแม่นเลยนะฮะ คือแบบแม่นมากแล้วก็ นี่ฮะอันนี้คือช็อตหลุดไปได้ยิงนะแต่ไม่เข้าอะเพราะเป็นเท้าซ้าย แล้วก็ลูกนี้ใช้ แบบปฏิกิริยาถึงโดนสไลด์ก็เอาบอลคืนมาได้นะฮะ แล้วก็ Vieira เนี่ยผมลองแบบไปกด manager ดูนะเขาก็ยืนตำแหน่งเกมรับดีมากเลยนะฮะเวลาแบบอยู่ในเกมรับ คือแบบเกือบ 100% เลยฮะ ดูช็อตนี้ฮะช็อตเมื่อกี้คือจิ้มแม่นมากฮะ คือกดจิ้มไปใกล้ๆตัวคือได้แน่นอนฮะ ผมชอบมากเลยฮะแต่ คงได้ขายทิ้งเพราะว่าทำ full เชลซีฮะ แล้วก็ดูอย่างช็อตนี้ฮะ ปฏิกิริยาลุกขึ้นมาแล้วก็ ตอนแรกจิ้มเบ้าไปแล้วนะแล้วลุกขึ้นมาจิ้มต่อได้ฮะแต่โดนฟาวล์ไม่เป็นไรฮะเพราะว่ายังไงกลางเราก็ต้องตัดเกมอยู่แล้วฮะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้น่าจะเป็นลูกยิงไกลนะบังบอลแล้วก็ยิง แต่ไม่เข้านะคือถ้ากดบังบอลตอนได้บอลนี่คือแบบ ไม่มีใครแย่งได้เขาแบบหนามาก แล้วก็เลือกลูกส่งไกลนี่คือมี long passer นะครับเป็นพลังแฝง คือส่งแม่นนะฮะ ก็คืออาจจะไม่แม่นเท่าแบบพวกเดบอย พวกตัวทำเกมตัว top ซีดานอาจจะไม่แม่นเท่าอะไรเงี้ยคือแต่แบบ มันก็เล่นได้แหละโยนไปหวังผลได้เลยครับ แล้วก็ดูลูกนี้ฮะยิงไกลลูกนี้พลิกมาแล้วยิง เข้าไปเลยครับ คือแบบคมมากคือ ยิงไกลหวังผลได้แบบแน่นอนชัวร์ 100% แล้ว ก็ไม่ 100% ขนาดแต่แบบถ้าแบบมุมได้นี่คือเข้าฮะ มัน แบบมุมบักๆอะไรเงี้ยเข้าแน่นอนฮะ <coughs> แล้วก็ดูลูกนี้ฮะชนลูกูโอ้โหปิวเลยครับ คือสุดแล้วไม่มีอะไรจะบรรยายกับคนนี้อยากใช้มากแต่ FP เปลืองไปหน่อยนะ26แล้วดูลูกนี้ฮะในกรอบไม่เหลือครับ คือ100 เปอร์อ่ะ ก็ดูไฮไลท์กันต่อไปเรื่อยๆนะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วคือ 100% จริงๆครับคนนี้ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะแล้วก็ ถ้าอยากให้รีวิวตัวไหนอีกก็ ลอง คอมเมนต์กันเข้ามาได้ฮะแล้วก็ไปพูดคุยกันได้ที่ FanPage นะครับลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ description <laughs> ก็วันนี้ก็ ขอบคุณครับ